อมา
นี่สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาดูลูกค้าหน้าร้านนะคะ ลูกค้ามาจัดชุดปั๊มหน้านะคะเดี๋ยวมาคุยกับลูกค้ากันว่าลูกค้ามาจากไหน
นี่เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
นี่ครับ
ลูกค้ามาจากไหนครับ
อ่างทองครับ
อ่าง
อ่างทองโอ้โห
มาตอนฝนตกเลยพี่ โอ้โหลุยฝนมา
ใช่
มาแบบน้ำท่วมเลย
เลย
ใช่ครับ
มาถูกได้ไงครับ
GPS ครับ
ไม่เคยมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โหแล้วดูมาจากทางไหนคะพี่
TikTok กับเฟซ
โอ้มีเฟซด้วยใช่ไหมโอ
อ๋อ
ใช่ครับ
ได้ครั้บ
ไม่คืนยังดูไลฟ์สดอยู่เลย
อ๋อเมื่อคืนเดินได้สด
อ๋อ
โอเคครับ
โอ้ตามมาจากไลฟ์สดนะคะลูกค้ามาแบบเร็วจีเลยอะ
เดี๋ยวให้ของ เดี๋ยวให้ของแถมไป
ดูเมื่อคืนนี้วันนี้มาถึงหน้าร้านเลยของจริงนะคะ นี่วันนี้ลูกค้าจัดเป็นชุดปั๊มหน้าสวยๆแบบนี้ค่ะนะคะ ก็กระบอกโช้คหน้าพร้อมแกนนะคะ แล้วก็จัดเป็นปั๊ม Nissin นะคะ แล้วก็ขาย MRC น็อตก็ไปครบชุดแบบนี้นะคะ
ไกลเดี๋ยวล้มโดนตู้แตก
นี่แล้วก็จานค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นไส้ทองนะคะนี่
เอ้ย ลืมน็อตจานนะเนี่ย
น็อตจานเหรอ
เออ
อ่า แล้วก็มีสายสายเป็นสวิตช์นะคะ
ลืม
แล้วก็ปั๊มบน เลือกเป็นโทนดำแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตู้ปลาเดี่ยวนะ แล้วก็มีนี่สำหรับสายนะคะ หัวเป็นโจ
หัวเป็นโจ
น็อตน้ำมันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขุดน้ำมันเครื่องนะคะ Honda นะคะ แล้วก็มี
แล้วก็มียางไง
มียางอ๋อมียางวันนี้ลูกค้าได้ยางนอกจีสโตนไปทั้งหมดสี่เส้นนะคะ ทุกคนแล้วก็มียางในด้วย อ่าโอเคขาตั้งอันนั้นก็ของพี่เขานะน่ะขาตั้งอ่ะ นี่มี MX ด้วยเหรอคะ
ขาตั้งใส่อะไรพี่ ใส่อะไรครับ
ใส่ใส่เวฟได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นเวฟ
ถ้าถ้าของเวฟจะมีค่ะเอาเป็นของเวฟ
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นเวฟให้ อันนี้ของ FX เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น
เวฟเดิมใช่ไหมคะพี่ไซส์เดิม
ใช่ครับ
อ่าเป็นเวฟเดิมไทเทนะคะ
เวฟเดิน
โอเค นี่ประมาณนี้นะคะใครที่
เดี๋ยวหาของแถมพี่พี่เขา
ใช่ใช่ใช่โอเค ใครที่สนใจสินค้าก็ดูตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยจ้า หรือว่ามาหน้าร้านได้เลยค่ะ